สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าว วันนี้ดิฉันอยากให้ฟังคลิปคลิปหนึ่งแล้วเราจะรู้ว่า แรงใดเสมอด้วยแรงกรรมนั้นไม่มี ใครพูดใครทำอะไรไว้สักวันแรงกรรม จะไปถึงค่ะ
มึงออกมาบอกว่า ถ้ากูไม่ไปแจ้งความว่าว่ามึงรู้เห็นเป็นใจ กูจะหมา กูถามก่อน พฤติกรรมของมึงแบบเนี้ย กูเรียกมึงว่าอีแม่หมาได้ไหม อืม แล้วกูจะบอกนะอีกเรื่องหนึ่งนะ มึงบอกว่าไงนะ มึงบอกว่ากูเนี่ยหมาทั้งพ่อทั้งแม่ ด่าพ่อด่าแม่กูว่าเป็นหมา แล้วแม่ซึ่งเป็นคนแบบมึงเนี่ย ทำไมมึงปล่อยให้ลูกคนเล็กมึงตาย
วันสองวันเนี่ยดิฉันได้ยินเสียงที่ด่าทอสาวิตรี พอๆกับเสียงที่ด่าทอทนายตั้ม ดิฉันบอกว่าเรื่องราวของทนายตั้ม เลวร้ายพอสมควร เพราะว่าถ้าเขาพลาดขึ้นมาสู้ไม่ได้ขึ้นมา ติดคุกนานนะคะ ทั้งผัวทั้งเมียเสียอิสรภาพ แต่เรื่องของทนายตั้มอย่างน้อยมันเป็นเรื่องในกระบวนการกฎหมาย เขามีทนายเขามีคนที่จะจัดการดูแลตรงนั้น มันเป็นเรื่องที่สู้กันด้วยไหวพริบข้อมูลข้อเท็จจริงตามกฎหมายยังสู้ได้ แต่สาวิตรีน่าสงสารกว่า สิ่งที่สาวิตรีกำลังสู้อยู่ มันไม่ได้เกี่ยวข้อง กับอิสรภาพของสาวิตรี แต่มันเป็นการสู้กับความเลวร้ายการสู้กับความสถุนต่ำของจิตใจมนุษย์ ข้อเท็จจริงไหนๆก็สู้เรื่องพวกนี้ไม่ได้ แล้วไม่สามารถจะเอาผิด อะไรกฎหมายไม่สามารถจะชำระความตรงนี้ได้ เพราะ กฎหมายต่อให้ชำระเรื่องราวอะไรบนโลกได้แต่ไม่สามารถชำระความสกปรกของจิตใจความสกปรกของความคิดความแค้นของคนได้ คนหลายคน เข้ามาทำมาหากินกับความตายของลูกสาวสาวิตรี มาหากินกับลูกเขามามีชื่อเสียงมามี เอฟ ซี มาได้เงิน เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียตัวเองกับความตายของลูกสาวสาวิตรี มานั่งด่าสาวิตรีว่ามึงเป็นแม่หมา ทำไมมึง ปล่อยให้ลูกมึงตาย ไม่มีอะไรเจ็บปวดไปกว่าคำนี้นะคะ ถ้าคนคนนี้คนที่พูดอยู่เนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับลูกเขา แล้วมีคนมาชี้หน้าว่ามึงเป็นพ่อหมาใช่ไหม มึงปล่อยให้ลูกมึงตายได้ยังไงเขาจะรู้เองว่า ไม่มีอะไรเสมอด้วยแรงกรรมค่ะ เขาทำกรรมไว้ จากคำพูดจิตใจของเขามันออกมาจากความเลวร้ายในจิตใจ วันหนึ่งถ้าได้รับมันคืน ทุกบาททุกสตางค์ ทำไม มึงถึงปล่อยให้ลูกมึงตายมึงเป็นพ่อประสาอะไร สักวันหนึ่งถ้าเขาเจอคำนี้เขาจะเข้าใจทันทีว่าสิ่งที่เขาทำกับสาวิตรีวันนั้น ชั่วชาติขนาดไหน มันจะชั่วชาติ หนักขึ้นตรงที่ว่า สาวิตรีคงไม่ได้ไปทำมาหากิน กับความตายของลูกใครแต่คนที่พูดคำนี้คนที่ลุมถึงลุมด่าสาวิตรีอยู่ทุกวันนี้ รู้ดีว่าถ้าลูกสาวิตรีไม่ตาย พวกเขาคงไม่ได้มาเป็นยูทูบเบอร์ คงไม่ได้เงินเดือนละหลายหมื่นหลายแสน จากการทำ YouTube ด่าสาวิตรี
แล้วทำไมมึงปล่อยให้ลูกคนโตของมึงอะโดนข่มขืน นี่กูขอพูดเลยคำนี้ถ้าเกิดว่ากูพูดผิดมึงแย้งกูมาได้เลยแดกน้ำสาบานได้เลยมึงเป็นคนพูดเองว่าลูกคนโตของมึงอายุสิบเอ็ดขวบตอนนั้นโดนข่มขืนโดนกระทำแล้วมึงทำไมปล่อยให้ลูกมึงโดนข่มขืนกูถามก่อนเนี่ยเด็กคนโตเนี่ย
แรงกรรมดิฉันบอกแล้วว่าถ้าวันหนึ่ง มีคนมาถามคุณว่าทำไมมึงปล่อยให้ลูกมึงตาย คุณจะเข้าใจว่าความเจ็บปวดความรู้สึกของสาวิตรีเป็นอย่างไร เวลาคนที่มาทำมาหากินกับความตายของลูกเขายังรุมกลด่า ลงโทษเขา ว่าทำไมมึงปล่อยให้ลูกมึงตาย ถ้าคุณคิดว่าความตายของลูกสาวสาวิตรีเกิดเพราะสาวิตรีปล่อยให้ลูกตาย คุณน่าจะได้คำตอบว่าถ้าสาวิตรีไม่ได้ปล่อยให้ลูกตายคุณคงไม่มีกินไม่มีแดกไม่มีเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงโคตรเงาสักหลาดกันได้ทุกวันนี้ แต่แรงกรรมมันเนี้ยจะหนักกว่า ถ้าวันหนึ่งคนไปถามคุณที่มีลูกสาวเหมือนกันว่า ทำไมมึงปล่อยให้ลูกมึงโดนข่มขืน ทำไมมึงปล่อยให้ลูกมึงโดนรุมโทรม คุณจะรู้สึกอย่างไร ขณะที่เปล่งคำนี้ออกมาเนี่ย คุณเคยคิดบ้างไหมว่าถ้าแรงกรรมมันตีย้อนเข้าไปหาคุณ ลูกคุณจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้ไหม พ่อไปทำกรรมไว้ แต่กรรมนั้นซัดเข้าหาลูก เมียคุณจะรับได้ไหม ดิฉันอยากรู้เหมือนกันค่ะว่าจิตใจทำด้วยอะไร ออกมาพูดประโยคเหล่านี้ อย่าบอกว่าก็มันเป็นข้อเท็จจริงมันเป็นความจริง มันพิสูจน์ได้ไหม คุณกล้าพิสูจน์ไหม เรื่องที่ใส่ร้ายคนอื่น เรื่องที่ทำให้คนอื่นเสื่อมเสียโดยเฉพาะเด็ก คุณเว้นไม่ได้เลยเหรอ อย่าบอกนะว่ามึงก็ด่าเด็ก ดิฉันเคยด่าลูกไอ้พวยไอ้คอม กับไอ้บ้าใช่ ดิฉันเคยท้าสาบานไม่ได้แช่งไอ้ลูกไอ้ชิดนะแต่ท้าสาบานแต่สิ่งที่คุณพูดที่คุณทำเนี่ย ดิฉันท้าสาบานเพราะไอ้ชิดโกหก ไอ้ชิดกำลังด่าดิฉันแล้วโกหก เขาไม่กล้ารับคำสาบาน แต่สิ่งที่คุณทำมันคืออะไร มันคือความเกลียดชัง ที่เขาตอบโต้คุณ คุณชินกับการที่คุณด่าเขามาโดยตลอดแล้วเขาไม่กล้าตอบโต้เขาไม่พูดอะไรเขาปล่อยวาง คุณด่าเขาหยาบคายมาโดยตลอด พอวันนี้เขา รับไม่ไหว เขาสวนกลับ คุณเอาลูกเขามาย่ำยีแบบนี้เหรอถ้าลูกคุณโดนพูดแบบนี้บ้างคุณรู้สึกยังไง คุณก็มีลูกสาวอย่าลืมสิ อย่าลืมว่าคุณก็มีลูกสาว เมื่อไหร่โตพอที่จะถูกข่มขืนได้ คุณควรจะระวังไว้บ้างเพราะแรงกรรมมันแรงนะคะ
นี่ มึงปล่อยให้ลูกคนเล็กตุย แล้วลูกคนโตตอนเรียนอยู่ป ห้า มึงปล่อยให้ลูกมึงโดนข่มขืนได้ยังไงโดนกระทำได้ยังไงมึงทำไมไม่ไปแจ้งตำรวจอีสัตว์ ถามผัวมึงสิ ถ้าว่าไม่จริงมึงเหยียบปากกูได้เลย แน่มึงอย่าให้กูได้พูด น้องลูกสาวคนโตของมึงโดนกระทำมึงปล่อยให้ลูกมึงโดนข่มขืนได้ยังไงอีสัตว์ ถ้ากูพูดไม่จริงให้ผัวมึงออกมาแย้งเลยนะ ให้อดีตสามีมึงออกมาแย้งกูได้ แล้วมีอีกหลายเรื่องที่กูจะแหกมึงกูบอกเลย อันนี้กูเรียกมึงแม่หมาได้ไหมเนี่ย สอนให้ลูกเป็นขอทาน วันเกิดออกมาปักบัญชีโพสต์ปักบัญชีอีดอก ผมไม่โทษเด็กครับแต่ผมโทษแม่มันเนี่ย มึงบอกว่าถ้ากูไม่ไปแจ้งความว่ามึงรู้เห็นเป็นใจกับลูกมึงตุยกูคือหมา แล้วมึงลามปามไปถึงพ่อแม่กูว่า พ่อแม่มึงก็หมา การกระทำของมึงแบบนี้นะอีส้นตีน นี่กูเรียกว่ามึงเป็นแม่หมาได้ไหมอาการแบบมึงพฤติกรรมแบบมึงนี่แหละเขาเรียกว่าหมา มึงปล่อยให้ลูกสาวคนโตของมึงตอนอายุสิบเอ็ดขวบมึงเล่าให้เมียกูฟังใช่ไหม และกูถามหน่อยว่า มึงปล่อยให้ลูกมึงโดนกระทำได้ยังไง มึงทำไมไม่ไปแจ้งตำรวจ อืมแย้งกูมาสิว่าไม่ใช่ความจริง
พวกยูทูบเบอร์ที่ทำมาหาแดกกับคดีเด็กตาย ยูทูบเบอร์ที่เกลียดสาวิตรี ยูทูบเบอร์ในกกอกนอกกกอก แต่พูดเรื่องคดีน้องชมพู่ แล้วเกลียดสาวิตรี ไม่เห็นเคยมีตัวไหนตั้งคำถามกับไอ้เหี้ยอนามัย ทุกคนหากินกับการ ด่าสาวิตรี ไม่ว่าจะเป็นสาวิตรีโดนผัวนอกใจทุกคนด่าสาวิตรี ตลกไหมคะ ทุกคนด่าสาวิตรีกระทั่งพ่อแม่พี่น้องของสาวิตรีเอง แต่ทุกคนหาแดกอยู่กับความตายของลูกสาวสาวิตรี คนคนนี้พูดด้วยน้ำเสียงเครือเหมือนร้องไห้ มันบ่งบอกอะไรรู้ไหมคะเขารู้ว่าเขากำลังทำความเลวร้ายอย่างที่สุด เขารู้ว่าแรงกรรมมันแรง แต่ความโกรธ ความรู้สึกที่สาวิตรีเคยไว้ใจให้ใจรักเขาเหมือนน้องแต่วันนี้มันไม่ใช่ เขาเสียใจตรงนี้มากเขาเลยต้องออกมาทำความเลวร้าย แม้ว่าจะเสี่ยงกับแรงกรรมแต่เพื่อสนองความรู้สึกปมในใจของเขา ที่เสียใจที่สาวิตรี ไม่เอาเขาไม่ได้รักเขาเหมือนเดิมไม่ได้ไว้ใจเขาเหมือนเดิมเขาโกรธและเขาเกลียดสาวิตรีตรงนี้ ถึงได้ออกมาทำอะไรที่เลวร้ายแบบนี้ ใครทำอะไรไว้จะได้อย่างนั้นค่ะ วันนี้คุณออกมาถามสาวิตรีว่าทำไมมึงปล่อยให้ลูกมันตาย วันข้างหน้าจะมีคนถามคุณแบบนี้เหมือนกัน คุณถามสาวิตรีว่าทำไมมึงปล่อยให้ลูกมึงโดนข่มขืน วันข้างหน้าคุณกับเมียคุณก็จะถูกถามแบบนี้เหมือนกัน แล้วมันจะเจ็บปวดยิ่งกว่า ถ้าลูกที่ถูกเอามาตั้งคำถาม ไม่ใช่เด็กผู้หญิง แรงใดเสมอด้วยแรงกรรมนั้นไม่มีค่ะ แล้ววันหนึ่งมันจะไปถึงคุณ มันจะไปถึงครอบครัวคุณ มันจะไปถึงเมียคุณมันจะไปถึงลูกคุณ มันจะไปถึงทุกอย่างที่เกี่ยวพันกับคุณ ความมืด ความแค้น ความเลวร้ายที่อยู่ในใจคุณแล้วมันออกมาสำแดงออกมาผ่าน ปากผ่านถ้อยคำของคุณ มันจะไปถึงตัวคุณค่ะ เตรียมรับไว้ให้ดี